ดูสิครับทุกคนตอนนี้นกปากห่างเขาลงมาลงตรง แปลงนาใกล้ๆข้างหน้านะครับ เขากำลังบินมา พอดีวันนี้ผมมาปั่นนาให้กับ คน แถวบ้านไทยสามัคคีครับ พอเขามาทำตรงนาปรังตรงนี้ครับนาเขาอยู่ตรงนี้ วันนี้ก็เลยได้ชมบรรยากาศครับนกปากห่างกำลังบินมาครับ เห็นไหมครับ กำลังบินมาบินมา ทางผมออกไปพอดีเลย นู่น พอขากลับออกไปเขาคงจะบินหนีกันใหญ่เลยนะครับ ตอนนี้เขากำลังบินมาจากแปลงนาฝั่งนู้น กำลังมานี่ครับเนี่ย ไปแล้วไปแล้วไปละ กำลังบินขึ้นไปครับตอนนี้ โอ้โหเป็นฝูง น่าจะเป็น ร้อยร้อยตัวเลยครับ เขาจะบินไปไหนไม่รู้ไปลงที่แปลงนาด้านโน้นหรือเปล่า ตอนนี้เขาก็บินไปครับ คือมีรถมอเตอร์ไซค์หรือคนใช้ สัญจรตามถนนเพราะเขากินใกล้ถนนเขาก็จะกลัวอย่างนี้นะครับเขาก็จะบินไปบินมา แบบนี้แหละ